ดูเด็กแม่งไปเลี้ยวไปเองอ่ะไอ้เหี้ย ไปไหนไม่รู้นะ เฮ้ยไปไหนกันวะไอ้เหี้ย
นี่อีท โอ้โห
เฮ้ยนี่เปลี่ยนใบเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูแรงว่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยคนไรนั่นกันเลยไอ้สัตว์
จะบินอยู่ ขนาดนี้มันจะบินอยู่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไร
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมึงจะลำขาวกูเนี่ยเดี๋ยวเล่นลำนี่แน่
โอ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ติด เอาวิทยุไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันขับได้ลูก
เดี๋ยวหมูดันมา เหี้ย
หมูดูไปไกลๆสิ ดูมือเดียว ไปเรื่อยๆเลยขากลับไป <laughs> จะบินเลยสัตว์
อ้าวเฮ้ยฝาไปไหนอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ก็กูบอกมึงแล้วให้ติดแน่แน่เลยเอา
ไม่ฝาหายไปไหนวะ
ไอ้สัตว์เข้าฟังเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยฝาหายสัตว์ฝาหาย
พอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยปิดตรงไหนกดตรงไหน
เฮ้ยมึงเปลี่ยนใบดูดิ ใบมึงก็ไม่แรง
ไม่มอเตอร์อันนู้นมอเตอร์แค่พันหก
มึงต้องเปลี่ยนใบ
เอ้ยไปคนมาเด้
ฮะ
ไปคนมาไปลากมา
แต่ไม่ถึงหรอก
ไปไม่ถึงอ่ะแดง ฐานอ่อน เลี้ยวซ้ายสุดแล้วเนี่ย ลมแรงลมแรงเข้าแล้วเข้าฝั่งไม่ต้องดันแล้ว นั่นนั่นนั่น ไปตัดเข้าป่าเลย
วางใบ ใบเป็นไม้
แหมสะบัดดีใหญ่ ลำใหญ่มันพุ่งดีกว่า
น้ำเข้าแล้วตี น้ำเข้าแล้ว
เข้ามาละ เล่นแบบฟ้าเฟือหายหมด ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เล่นจากลุงแดงนะครับ
สองใบแล้วเนี่ย สองฝาแล้วเนี่ย
สนใจติดต่อลุงแดงได้นะครับ
บอกแล้วให้ให้ใส่รอบรอบ
รอบอยู่
รอบที่อะไรสี่อันนี่อะไรกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ครับ นี่ครับตรงนี้เรื่องนี้นะครับ
น้ำ น้ำเข้าแล้ว
เราเข้าฝั่งนะครับ
speed receive เดี๋ยวไปแล้วครับไกลแล้ว
ต่อนะครับ
นิดเดียวครับ
ไปกลับครับ
อีก
เข้ามาเข้ามา
อีกนิดอีกนิดเดียวครับใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกรอบนึงครับไปแล้ว อีกรอบนึงได้ไปแน่ครับ
ที่บอกแม่กำลังมัน
กำลังมันเลย ตกใจไหมครับวิธีปล่อยนะครับ อย่างนี้ครับ
ปล่อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
พอแล้วครับ
เรียบร้อยครับไม่แล้ว เรียกแบกออกเร็วด่วนเลย เร็ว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 
speed speed เร็ว
speed
โอ้โหเลิกแล้วนะครับ
แบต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 ออกนู่นนู่น
เดี๋ยวสิครับเดี๋ยวหารูครับดึง
นู่น นู่นครับ เรียบร้อยครับหนึ่งลำครับ
ดึงแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีแล้ว
พ่อกูรวย
อากูทำได้ครับ
ฝาเปิดป่ะ น้ำเข้าไหม
เข้า
เข้านิดนิด
ไม่เป็นไรฮะ
เนี่ยแต่ก็ใช้ไม่ได้แล้วล่ะ
เข้าอยู่
มันท่วม
speed ได้ป่ะ
โดนมันโดน speed แล้ว
เอาออกทานออกนะ
เรียบร้อยครับสองลำครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวไม่
ใจ
สบายใจครับ
พังเหรอไอ้เนี่ย
ไม่พัง
พังนี่หยุดตึ๊ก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 
แต่ฝาไม่มียังเล่นอีกเหี้ย
speed
เงียบนะครับ
บอกแล้วปิดให้รอบ
speed พังนะครับ
ไม่พังครับ โอ้ แค่นี้พ่อมันแตะอยู่
หลังตั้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 ง
ไอ้ข้างหลังไม่ต้องไอ้จุ๊บข้างหลังไม่ต้องเอาข้างออก เออ
นี่ก็ช็อตเหมือนกันนั่นแหละ
ถอดฐานออกเลย
ยังร้อนอยู่เลยครับแสดงว่า
แม่งวิ่งดีฮะ แม่ง
ถอดไม่ออกครับ โอ้โห
ดึงแม่งแรงๆเลย อ่าดิฟมันนี่ไง
อันนี้ออกให้ เดี๋ยวสายขาดจุ๊บ
ทำไมมันแน่นอย่างนี้อ่ะ
ละลาย
มาเนี่ย
ยังไม่ได้กดอะไรมากแรงมากมายนี่หว่า
ดึงหลุดแล้วเนี่ย
แน่น
ออกสาย
สบายใจไป
สบายใจนะครับ
เดี๋ยวน้ำออกเลยจุ๊บ เดี๋ยวน้ำออก
เฮ้ยพุ่งลงน้ำนะ
ซูครับซูซู
เหมือนจะปีดเปียก ปีดอะเป่าได้เป่าได้ สบาย
เดี๋ยวดูดิ
สบายใจครับพังครับ กลับกรุงเทพหน้าเสียกลับกรุงเทพ
ตัวมันมันอ้วนกว่ากัน
จะถ่ายหน้ากันเวลาพัง
อืม
ถ่ายหน้า
มันถึงจะบินอ่ะ
แจ๋วครับแจ๋วของเล่นลุงแดง
ถ่ายหน้าเวลาพัง
โอ้โห
ไม่เป็นไรนะครับแหมเนี่ยครับเวลาปล่อยต้องปล่อยอย่างนี้ครับแล้วก็กระตุกกระตุก
เป่าเอาเล็บเอาไอ้ดัน
เนี่ยลำเนี้ยดีสุดแล้วแต่ยี่อย่าไปเปลี่ยนมัน มันเลยเปลี่ยนแล้ว
ไม่ได้เปลี่ยนไอ้นี่เล่นชุดนี้อยู่แล้ว
เนี่ยลำเนี้ยดีไม่มีความด้วยแม่ง
แม่งลมแม่งแรงไอ้เหี้ยน่าน่าเล่นหรือใบ จ้อย
เนี่ยแล้วเสาเสริมแม่งดีด้วย
จ้อยชไหนดี
เนี่ยเสามาตรฐานดี
เงินสถาน
แมงมองก็เรือประมง
น้ำนิ่งๆขึ้นสบาย
ขึ้นแรงอย่างนี้ต้องเล่นเรือใบ
คุณว่าเรือไดหมึก
จ้อย
ไปดูนะมัน
จ้อยชวนไปดูบอกเดี๋ยวไปกรุงเทพมึงพาไปดูเรือใบ แต่ก็เห็นลมอย่างนี้แล้ว
ที่ลมไม่ผ่าน
ไม่ไหวถ้าลมแม่งหมดเลยนั่งหวานเย็นเบียร์หมดเป็นขวดอ่ะ
ตั้งใบ